สวัสดีครับคุณผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NSP 198 นะครับ ใกล้เข้ามาแล้วนะครับ เหลืออีกเวลาไม่กี่วันที่ FC แฟนคลับทุกท่านตั้งตารอคอยกับงานคอนเสิร์ตของหนุ่มๆ ในงานสมโภช200 ปี วัดบำเพ็ญเหนือและวันมาฆบูชา งานนี้ยิ่งใหญ่มากเลยทีเดียวนะครับคุณผู้ชม เพราะจะมีศิลปินหลายท่านไปมอบความสุขให้กับ FC แฟนคลับได้อย่างเต็มอิ่มกันเลยทีเดียวนะครับคุณผู้ชม ในระหว่างวันที่ 23 ถึง 25 กุมภาพันธ์ ปี 2567 นี้นะครับ ตามตารางงานในวันที่ 23 กุมภาพันธ์ ปี 2567 คุณผู้ชมจะได้ชมคอนเสิร์ตจากสองหนุ่ม น้องลีโอ และน้องซัน จะมามอบความสุขให้ FC แฟนคลับในวันนั้นนะครับ ในวันที่ 24 กุมภาพันธ์ ปี 2567 พบกับคอนเสิร์ต วงดนตรี 3 ดาว พร้อมด้วยน้องเพชรคฑาวุธจะมามอบความสุขให้กับ FC แฟนคลับ ในวันนั้นนะครับ และในวันที่ 25 กุมภาพันธ์ ปี 2567 ชมคณะลิเก เคียงฟ้า สองพี่น้อง พร้อมด้วยนักร้องลูกทุ่ง เอกราชสุวรรณภูมิ 3 วันแห่งความสุขแบบครบรส เต็มอิ่ม ทั้งบุญและตามไปให้กำลังใจกันเยอะๆด้วยนะครับ และภายในงานนะครับ ก็ยังมีโปงลาง เฟื่องฟ้าจากน้องๆอีกด้วยนะครับคุณผู้ชม และมาปิดท้ายกับภาพความน่ารักของน้องลีโอ ที่ไปร่วมงานกับพี่สาวคนสวยนะครับ ทำเอา FC แฟนคลับต่างชมกันยกใหญ่ เจ้าสาวสวยมาก เจ้าน้องลีโอก็หล่อสุดๆ สวยหล่อทั้งคู่ ประมาณนี้นะครับคุณผู้ชม และหลังจากที่น้องลีโอได้โพสต์รูปคู่กับเจ้าสาวเมื่อล่าสุดที่ผ่านมา ในแคปชั่นที่ว่า เจ้าสาวพี่วิ เจ้าน้องโอ น่าฮักขนาด คือภาพความน่ารักของน้องลีโอ ล่าสุดที่ผ่านมา และน้องลีโอนะครับ ยังฝากถึง FC แฟนคลับทุกท่านอีกด้วยว่า ติดตามความเคลื่อนไหวชีวิตประจำวันและข่าวสารต่างๆ ได้อีกช่องทางก็คือ ในช่องทาง IG ของน้องลีโอได้เลยนะครับ และนี่ก็คือ ภาพความน่ารักของน้องลีโอที่ผ่านมา หากคุณผู้ชมไม่อยากพลาดข่าวความเคลื่อนไหวใหม่ๆ ติดตามได้ใน NSP 198 นะครับ สวัสดีครับ